สวัสดีค่ะ FC วันนี้ก็จะมีแนวทางของล่าง มาสรุป FC ดูให้จบนะคะจะได้มีแนวทาง ไปหยิบจับลอตเตอรี่ เป็นโค้งสุดท้าย และสำหรับคลิปล่าง ก็จะสรุปให้เลยในวันนี้ อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเราเป็นช่องเล็กนะคะ ถ้าเราไม่กดไลค์กดแชร์ไม่ติดตามแล้วคลิปก็จะไม่เด้งไปหา เราก็จะไม่ได้แนวทาง อย่างน้อยเราก็มีช่องทางที่ว่าเราจะ ซื้อลอตเตอรี่ หรืออะไรก็เราก็ มีโอกาสที่จะ เสี่ยงน้อยกว่าเราไม่มีแนวทางนะคะ วันนี้ยายถาไม่ได้ฝันเลยว่าที่เราฝันนะ50ไม่ใช่ว่า50หรอก ฝันว่าไปทำบุญแล้วก็เหรียญนะ ทุกเหรียญนะที่ไปทำบุญหยอดไปทำบุญ เห็นไม่ชัดแต่ว่าพอ เหรียญหนึ่งมีเหรียญหนึ่งที่หลุดจากมือแล้วตกไปอยู่ข้างล่าง เหรียญ50 สตางค์ก็ออก50ถ้าใครได้ดูคลิปยายถาก็จะ ได้ยินยายถาสรุป อย่าลืมเลข50ล่างมันตกลงล่างฝัน งวดนี้ยังไม่ฝันนะฝันก็เหมือนกันเนี่ยแต่ฝันไม่จำไม่ได้ แต่นานๆจะฝันแล้วก็จะแม่น แล้วไม่ฝันก็เอาแนวทาง แนวทางก็แตกเหมือนกันนะ FC มาดู กันเลยนะคะ เราก็ เป็นนักลงทุน นักลงทุนก็ต้องมีแนวทาง ไม่มีแนวทางเราก็จะ อ้าวไปไหนระบาย เรามาชมกันเลยนะคะ พิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะ FC เราก็คัดออกมาให้แล้ว ทุกสูตรที่ เราคิดว่า น่าจะ ผ่านเกณฑ์นะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มาชมกันเลยนะคะ คลิปแนวทางของเราก็ คัดออกจากสูตรมาก็ น่าจะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 33 สูตร มีเด่นที่สุด ที่เราจะโดดเด่นอยู่ตรงนี้ก็คือ0มี9แต้ม 1มี9แต้ม2มี10แต้ม3มี11แต้ม4มี7แต้ม5มี9แต้ม6มี8แต้ม7มี6แต้ม8มี14แต้ม9มี7แต้ม เราก็จะมาดู เลขที่ไม่น่าลงทุนของเรา นะคะ เลขที่ไม่น่าลงทุนของเราก็มี เลข ก็คือเลข2ตัวไม่มาด้วยกันหรือตัวเดียว ไม่มาด้วยกันถ้า2ตัวไม่มาด้วยกันใครจะแคปก็แคปไปได้นะคะแต่ยายถาไม่ได้จับให้หรอกนะคะอันไหนที่ติดในตัวนี้ก็ไม่จับให้จับตามตัวเด่นที่เราคัดมา ถ้าใครชอบก็แคปไว้ เพราะว่าเป็นแนวทาง เราก็จะมาดูตรงนี้ก็คือว่า เลขที่ เด่นดับ ตัวเดียวก็คือ ไม่น่าลงทุน มี5มี6มี4มี0อันไหนที่มัน เด่นชนดับเราก็จะเอาเด่นไว้นะคะเราจะไม่เอาดับนะคะ นี่ก็ เลขที่ คิดว่า ขาดไปเลยก็คือ1 4 5 6นี่ก็จะไม่มาก็อย่างนี้นะคะ7นี่ก็ ไม่มา4ก็ไม่มา4ก็ ชนกันหลายตัวก็คือ ไม่มาก็คือไม่มา เราก็จะคัดออกมาแล้ว ตามแต้ม 4แต้มเราก็มาจับ1 6/8/68 นะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ ดูไปก่อนนะคะ FC ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ สรุป โค้งสุดท้ายล่าง เด่น วิ่ง นะคะ ทำที่ เลขที่ เราคิดว่าเราต้องเห็นว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะ อยู่ในนี้ก็มีอยู่ มีเลขไม่น่าลงทุนมันก็ใช่มีก็คือ ไม่มีเลขนี้ นะคะ ไม่มีเลขนี้ เราก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวเด่น เด่น 2ลองตัวไหน ลอง เราใช้เช่นเราชอบตัวรองแล้วก็เอาตัวรองลงไปก็ได้นะคะ FC ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่เอาไปเราจะชอบตัวเดียวก็ได้นะคะ คิดว่า8กับ2นี่มันต้องมานะคะ FC เด่นที่สุดก็คือ14แต้ม14แต้มนะคะ ถ้าเราจะจับคู่ ก็มีตัวรองก็มี เราตัดตัวออกไปแล้วก็เหลือไม่กี่ตัวนะคะ FC เรามีอยู่8 8นี่มาได้10หน่วยนะคะ FC มาได้10หน่วย มี8มี2เด่นที่สุด2ตัวล่าง ที่จริงมันก็ไปชนกันกับที่นั่นแหละก็เหมือนกับเราสรุปให้เลยแหละเพราะว่ายังไงมันก็เน้นมาเป็น8นะคะ2นะคะ ถ้าจับก็ตัวที่เราที่เหลืออยู่นี้เราก็มาเป็นตัวนะรองก็มี3มี3 3แต้มนะคะ มี3อ๋อมี3เนี่ย11แต้ม มี0มี1 9นี่ก็คือ มี7แต้มเอง FC ถ้าเราอยากจะเอาไว้ก็ได้นะคะ9แต้มมันอ่อนแต้มอ่อน แต่ยถาก็จะ จับให้8 2โอ้ยถาก็ตั้ง ติดเกินไป เอาขอใบใหม่ก็แล้วกันลืม นะคะ เอาเป็นใบใหม่แทน ติดเกินไป ชิดเกินไป16/68นะคะ สรุป ล่างโค้งสุดท้าย เด่น วิ่ง 8 รอง 2ประกบคู่ เด่นรอง 3 0 1 9 ประกบคู่ ก็คือจับคู่นะคะ 8 2 8 3ถ้าเราเด่น8นะคะ84แต้ม 8 3 อีกแล้วต้องเขียน โยกไปโยกมา 8 3แล้วก็82 83แล้วก็2 2 0 2 1 3กับ2นี่ไม่มาด้วยกันนะคะ 4แล้วก็กัน 9 2 8กับ1ไม่มาด้วยกัน8กับ0ไม่มาด้วยกัน ถ้าจะเป็น1ก็อีกเป็น1 1ก็แล้วกัน จับ 19นะคะ19นี่ก็สวยนะคะ FC 19ถ้าจะจับเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเขาตัวมันอ่อน38เรามีแล้ว ถ้าเป็น39อาจจะ ที่เยอะแยะไปมุดกันอยู่ตรงนั้นเยอะแยะเลย29 39 21มีแล้วก็คิดว่า เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้เหมือนเดิม นะคะ FC จะเป็นรองตัวนี้ อันนี้ก็กันไว้หน่อย อันนี้ก็มีโอกาสนะคะ FC ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะสรุปคลิป บนนะคะ สรุปคลิปที่เราอันนั้นมาวันนี้คลิปล่าง เราก็คลิปจะใช้ชุดคัดเน้น มาดูกันเลย 14 สค 68ดูให้รวย789นะคะ ชุดคัดเน้น แคปไปเลยนะแคปสี่แคปไปเลยเพราะเรามีไม่กี่คลิป มีไม่กี่คลิปนะคะ ของ ล่างเรามีไม่กี่คลิป คลิปแต่ละคลิปนี่ก็คือหลายสูตร อันนี้สรุปคลิปสุดท้ายคือโค้งสุดท้ายจริงๆเน้นตัวไหนก็ลงไปก็เป็น ตัวนั้นตัวเด่นตัวนั้นก็คือ ตัวนี้ก็ น่าลุ้นนะคะถ้าสองไม่มาก็จะเป็นตัวนี้นี่ก็ชนกันนะคะ ชนกัน แคปไปเลยค่ะ แคป มองเห็นไหมคะมองไม่เห็นก็แคปทีละแผ่นก็แล้วกัน ใจกล้อง เดี๋ยวงวดนี้จะถูกรางวัลใหญ่ๆแล้วก็จะซื้อบัก อันนั้นเลยกล้องเนี่ย แคปนะคะ คลิปแรกๆก็ แคปแล้วนะคะ มาดูอีกคลิปนี้ คลิปนี้ก็ชนนะคะ จะมีตัวกันอยู่พิเศษนิดหน่อย เน้นตัวนี้ ใครไม่กลับใครไม่กลับก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ แล้วก็ เป็นคลิปสุดท้าย เป็นคลิปนี้คลิปที่แบบว่า ไม่ได้ชนกับเขานะคะ FC คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดที่เป็นอีกสูตร หนึ่งที่มาให้ FC ไป ในวันที่10นะFC ลองดูนะเผื่อ ถ้าหลุดจากนั้นก็นี่ก็ต้องมีโอกาสนะคะ FC เอาแคปไปดูเลยค่ะ แคปไปดูเลยเพราะ3คลิปนี้ก็จะรู้สึกว่าจะชนกันหมดแล้ว นะคะ ชนกันหมดแล้ว นี่ ได้ชนกันหมดทุกคลิป อย่าลืมนะคะ ดูให้รวย789อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ไว้เจอกัน คลิปหน้า ขอให้หมานะคะงวดนี้ คลิปหน้าก็คือคลิปบนสรุป คลิปนะคะสวัสดีค่ะ